วันนี้บ่ได้ใช้แต่ตัวนั้นได้ใช้หันเนาะ
โอ้แล้วตัวนี้จะเอาตัวคู่เลยบานคู่บ่
ใช้หัน โดยบานคู่
อื มอืมอืม
วันนี้มันวงอีกวงหนึงใส่ให้ก่อนเนาะอันมันจะมีตัวนั้นน่ะมีสองเนาะ
แม่น
มีสองตัวนี้กันไล่แต่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเรือนครัว
ห้องครัว
ห้องครัว
เราจะกั้นว่าฉากเฮินครัวตรงนี้กั้นอีกบ่โอ้มาพอดีจ้ะ
กั้นเป็นห้องอ๋อ
พอดีทำไมน้องกั้นนะ
แม่น
มันก็
อืม
ตัวนี้ก็
ก็พอดี
เหมาะเลย
พอดีนะตัวนี้
แล้วก็มีแต่เพิ่มวงคู่บ่แสนว่านี้วงเดียว
ก็พอดี
โดย
เนาะ
เพิ่มตัวนี้ครับกับวงเยี่ยมบ่ใช่เพิ่มนั่นนะ
โอ้อันทั้งเฮือนครัวนี่ก็ใส่ฟองเยี่ยมอีก
โดย
โอ้
อืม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 
ตัวแสดงว่ามันหลายชุดหลายไม่ได้อยากเอาไว้ก่อนเนาะด่วนเป๊ะๆเนาะ
เออบ่อยู่บนจอกนอกเนาะ ไอ
โอ้
ข่อยเห็นว่าแสนก็อายุ
แล้วกัน ได้อยู่
เออ
แบบนี้เลย
แน่เบิ่งแน่เบิ่งมันเป็นจังได
เออ
มันคือแบบคือขึ้นลงลงเนาะ เอาไปจี้ก้นรถเราแท้เนาะ เป็นเหตุครั้งที่สองแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยโดยอ่ะกลับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เปิดสุสุสุคนเด้อเนาะ ปีเมื่อกี้นี่ทางสบุญย่านใน บอทมีไปตามรถก้นรถบอแซนไปพี่น้องเลยเพราะว่า มันเคยเกิดเหตุมาก่อนเลยเนาะทางน้องเพิ่นก็ขับรถไถขึ้นจากนี่แหละสบุญจอดรถอยู่ฝั่งพุ่นกลับไปตามทางดังรถแห่งกะได้เสียหายไปหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนนี่เนาะทางน้องบุญมีเพิ่น โดยอ่ะคิดว่า สาบุญมาแต่เช้ากว่าบ่แซนบ่แซนยังมาแต่เช้ากว่าสาบุญอีกมื้อนี้เนาะ โอ้ย วันนี้กลับมาทางเฮือนน้องดาวคือเก่าคือเดิมเพื่อนพี่น้องเอ้ยถ้าบอกถ้าเห็นเขตนี้ทาง FC พ่อแม่พี่น้องก็คือสิคุ้นเคย จำได้ โอ้เนาะหมาเด็กรถเราข้ามคักขนาด อ่ะวันนี้ แล้วมาตรงนี้คิดว่ามาแต่เช้าแต่เฮาบ่
แม่นว่ามาเจอว่าเสิร์แห่งเช้ากว่าเฮาอีก
มาส่งลูกชายเด้อมาจากเนาะ
เลยสบายด
โอี้ย
แล้วก็สิมาส่งลูกแล้วก็สิมาเวียกเลยแล้วก็คิดว่า
ว่าลูกเราบ่มักรถใหญ่เราเอาลูกเราอันขึ้นรถใหญ่ได้จังได๋ซะมื้อนี้นะ
เนาะแล้วก็สิพยายามนี่แหละแล้วก็
ว่าโจมลูกขึ้นนั่นแบบ
เนาะ
ปั๊มเลยบ่ติ
ถ้าบ่เอาขึ้น
หรือว่า
เรื่อยมันแฮ่ง บ่สิ้นนั้น
ก็ถ้าจริงมันก็บ่ได้เป็นเช้าอะเด้นี่นะ
แม่นบ่
โหมันมืดฝนเด้อบ่ตรงนี้
โอ้
จะคิดว่าเช้าบ่เลยนะ
มัน10โมงเลยเนาะ10โมงปลายเลย
ผู้ ป้าป้าขึ้นผู้
ไป
ยิ้มเป็นแป้นอยู่ทางพุ่น คิดว่ามาแต่เช้าแต่ค่อยใช่ดอก
เออ
แฮงมาก่อนอีกดิ
ลงมาก่อนค่อยอีก
แฮงมาก่อนเลย
ป้าโต
เนาะเงียบเหงาอยู่ข่อยก็ได้
มา เงียบเงา ไปไปไปเอาขึ้นไปเจ้าน่ะเออสองหนุ่มเจ้านะบ่
เข้าไปแล้ว
<laughs> เออโดยสบายด
สบายดีเด้ อ โดยี
หาสิมาบ่
มาฮอดได้เดินเติบแล้วพอดีว่านั่งถ่าเพิ่นมาส่งทรายอยู่
อ
ส่ง
อื
ืม
มสั่งทรายบ่
ทรายนี่นะทรายเบิดก็ได้สั่งมาเพิ่ม
โอ้สั่งทรายให้น้องเพิ่นบ่
โดย
โอ
ถ่ายเพิ่นมาก่อนจักสิคาอยู่ทางใดแล้ววะ
้ เพิ่นสิมาแล้วบ่
เรียกว่าเพิ่นกำลังตักขึ้น
ฝนตกคาไปจังเนาะ
ผู้มาเนี่ย ไปแวะเข้าไปสั่งแล้วก็จ่ายเงินใหญ่ๆแล้วก็มาถ่ายอยู่พี่เด้อว่าซั่นนะ
สั่งห้านหม่องอันบ้านเดือนี่บ่
โดยนี่นะหม่อง้หันอันทางนี้
โอ ที่ขาประจำน้องดาวเคยเอาตลอดนี่เพิ่นเป็นคนเวียดนะเนาะ
โดย เลยแวะสั่งอยู่หั่นกับ วงปอง
ห้องเยี่ยมบ่
วงกบเนาะวงกบประตูใหญ่นะ
อืม
เขาจะเอามาใส่หม่องทางนี้แล้วก็กับวงเยี่ยมใส่ทางครัวพุ่นนะสองวงวันนี้นะสั่งมาเพิ่ม
อ๋อที่ว่ามันมีเห็นมันบ่ครบบ่
ตัวนั้นน่ะได้แต่สองวงมันว่าได้แต่สอง
มีแต่บงข้างหลังนั่นก็บงนี้แต่สิใช่ทั้งพี่เห็นน้องอีกบ่
โดย
ใส่ทั้งพี่พร้อมบ่
ใช่ป่ะป่ะเปอร์เซ็นต์พาไปบ่
ไปเบิ่งไป
ป่ะป่ะไปเบิ่งป่ะป่ะ
โดยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
โดย
อันนี้แต่ทางนอกเพิ่นว่า
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนะนำบ่
โดยจะ เพิ่นให้ใส่คือว่าสิใส่แบบซี่อะนะว่าซั่น นี่สิใส่วงใหญ่ตัวนี้เอาไว้ใส่วงน้อย
วงใหญ่วงยืนน่ะอยู่นี่วงใหญ่น่ะ
โดยตอนแรกเราสิใส่ตอนแรกว่าสิใส่วงน้อยตัวนี้นะวันนี้มันอยู่ทางหน้าบ้านน่ะก็เลยเอาใส่ใหญ่เลย
เพราะ เพราะว่าน้องดาวว่าจะได้เปิดประตูใหญ่ออกไปเด้
วงใหญ่เลยมันจึงเข้าง่ายว่าซั่นนะ
ผู้ทางน้องชายเฮาสบายด
โอ้ยสบายดี
ี โอ้ยสิเป็นบงใหญ่เลยตัวนี้
เพิ่นก็บุกตั้งแต่เช้าเพิ่นก็
วงใหญ่ อันนั้นนี่บ่
โดยใส่วงใหญ่เลย
วงคู่น่ะบ่
แม่น
โอ้
วงประตู
มันก็งามเนาะ
โดย
ก็แม่นก็งามอยู่ก็
แล้วก็
ครั้งแรกน่ะสิใช้บงยืนธรรมดาแล้วก็บงเยี่ยมนี่บงหนึง
วงยืนตัวอันแปดหน้า80 อ่ะ
ตอนแรกน่ะที่ว่าคุยกับน้องดาวน่ะว่า เพิ่นว่าสิใส่วงยืนอันนึงเอาวง80แล้วก็
เลย
ใส่วงเยี่ยมเนาะ
แม่นแม่น
วงเยี่ยมตัวนี้บ่ตัวนี้ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เลยวันนี้บ่ได้ใส่แต่ตัวนั้นได้ใส่หันเนาะ
เอาแล้วตัวนี้สิเอาตัวคู่เลยบานคู่บ่
ใส่หัน โดยบานคู่ วันนี้มันวงอีกวงนึงใส่ให้ก่อนเนาะ
วงยืนถ้าว่าน้องดาวบ่ก้อนนี่ใช้หันออกขึ้นอันแบบออกทางดังก็ได้เลยเนาะ
มันมีวงยืนตัวน้อยนั่นบ่
มันมีบงของน้ำบงนึงแม่นบ่บงของน้ำบงนึงเด้อบงตัวนี้บงนึง
แล้วมันเฮาไล่นะบ่อัน ห้องน้ำเด้ ห้องน้ำนี่ก็ไล่แล้ว
อีกวงตัวหนึ่งอะมันกง
มันอ๋อ
อันมันจะมีตัวนั้นมีสองเนาะ
แม่น
มีสองตัวนี้กันไล่แต่ของน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเพื่อนครัว
ของครัว
ห้องครัว
เราจะกั้นว่าซะเฮือนครัวบังนี่กั้นอีกบ่โอ้บัดพอดีซะ
กั้นเป็นห้องอ๋อ
พอดีทำไมน้องกั้นนะ
แม่น
มันก็ตัวนี้
ก็พอดี
เหมาะเลย
พอดี
แล้วก็มีแต่เพิ่มวงคู่บ่แสนเว้านี้วงเดียว
โดย
เนาะ
เพิ่มตัวนี้ครับกับวงเยี่ยมบ่ใช่เพิ่มนะ
โอ้อันทั้งเฮือนครัวนี่ก็ใส่ปองเยี่ยมอีก
โดย
โอ้
แสดงว่ามันยังมีอีกวงนึงเนาะวงกบเนาะ
ไปเบิ่งดูปะ
วงกบนึง
นี่บ่
แสดงว่า
กินยังได้หอมแท้นี่
เขาต้องได้ใส่สองข้างเลยเนาะเห็นบ่เนาะใส่สองข้างเลยเพราะวงนี้ก็ยังนี่เด้เนี่ย
แม่น
ใส่สองข้างเลยใส่เฮือนครัวนี่ได้ใส่วงกบ
โดยใส่
บ่
ใส่เบิดสองข้างเลย
วงกบตัวนี้ในใส่นี้บ่
โดยโต
ดูสามปอง
ตัวสามปองในใส่นี่แล้วก็ได้ตัวสองปองเด้
ใส่เฮือนครัว
ใส่เฮือนครัวตัวพุ่น
โดย
อ๋อ
ตัวนี้ใส่ข้างนั้นเนาะ
โดย
บัดตัวที่ว่าสร้างมาใหม่มันใส่ข้างนี้
โดย
ตัวแทนว่าได้เอาลงอีกได้เนาะ
โดยได้เอาลง
สองข้างจะได้
เออต้องละออกแถวนึงเอาสองแถวก็ได้เนาะ เทคานใหม่ เออโอ้แสดงว่าตอนนี้บ่แสนสั่งวงยืนวงหนึ่งเด้อวงบ่เยี่ยมวงหนึ่งบ่โอ้
วงใหญ่นี่บ่
โดยบ่
วงน้อยนี้
วงนี้ซ้ำนี้
วงสอง
โดย
สองปองนี้
แต่ว่าเฮาเฮือนครัวน่ะเฮาใส่วงเยี่ยมเอาอ่ะนะ
แม่นแม่น
ใส่วงเยี่ยมเอาว่าตอนนี้ครับวงใส่วงเยี่ยมแล้วก็ทั้งเทิงมันก็เฮาใส่เป็นช่องลมเอาอีกนะ
จองลมมันดินบล็อกเอาเนาะ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำแบบนั้น
แม่นแบบซั่นก็งาม
ใส่ช่องลมเพิ่มอีก
โดย
ให้มันแจ้งอันนี้นะ
แม่นแม่น
มันเห็นมันทึบหลายก็บ่นั่นแหละเนาะ
โดย
โอเคแล้วเนาะ โอ้แล้วเพิ่นเฮ็ดเจ้าคนนี่นะบ่น้องดาว
สองคน
สองคน
เชิญมา
โดยทั้งหมู่กันมา
มีแต่สองคนนี่ได้เพิ่นมา
โอ้ ทางพออันคือเจ้าหาหมู่มาเฮ็ดบ่หรือว่าจ้างหมู่มานี่นะ
มาจ้างต่างคนมาซอย
โอ้ ชื่อน้องหยังก็ลืมเลย สบายดี
โดยสบายดี
ชื่อหยังก็
บ่าวดำ
โอ้ย เราคือบ่ได้ดำปานใดคือเนาะ คนมากับขาวนึงว่าเราดู <laughs> คือน้องดาวนะหันชื่อความเท่เป็นน้องบ้านเขาเจ้าเอิ้นเนาะน้องแดะว่ะ เออ คิดว่าไอ้เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดเด้ พอเห็นคลิปบ่แซน เอ้า น้องดาวก่อเฮือนน่ะบ่วะ
แม่น แต่ว่าเฮาบ่มีงบสร้างที่นะ สมมุติก็ได้น้องบ่แซนก็ถามทางน้องเพิ่นว่าเพิ่นพอเฮ็ดได้อยู่นะ
บ่ติเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
แล้วก็
เนาะ
ก็ได้ให้น้องเพิ่นเฮ็ด
โอ้ น้องดาวว่าพอเฮ็ดไร่น้องดาวได้เฮ็ด ดีแล้วน้องเอ้ย เจ้าน่ะฮู้จักเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็เฮือนเฮาเองนี่แหละเนาะ บ่แสนเนาะ
ไปเรื่อยๆ สองคน
ซื้อเครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไม้เพิ่นบ่นั่นก็ถือว่าครบหมดแล้ว มีแต่เฮ็ดไปเรื่อยๆ บาดนี้
จะได้เป็นช่างตัวเองได้นะ
ช่างตัวเองเลยบาดนี้ เฮ็ดเฮือน เฮ็ดเฮือนตัวเองแล้วอะไรมันออกหารับงานเลยบาดนี้ออกงาน
แม่น
เรียนรู้ไปได้ตัวเองเลยบาดนี้นะ
เออ ดีๆ น้องดาวเอ้ย
ได้วิชาติดตัวไปนำเลย
แม่น ได้คู่ขากันนี่น่ะเนาะ
ขากันแม่นเลยนี่ ใกล้กับเขาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็เอาเขาอีกเนาะ
แม่น แม่น
ดึงเข้ามาอีก
เออ เขาอีกคน
ดึงเข้ามาอีก
พอได้จับ
พี่เด้ มีทีมพ่อสร้าง ทีมน้องดาวเนาะ สองทีมมาผสมกันบาดนี้ ว่าได้ไว
สิปรึกษาไผบ่ได้ได้นอกจากสองคน เฮ็ดไปไปสิเนาะ
ส่วนนายให้ปรึกษากัน นั่นไดเวลาเชียดนี่น้องดาวปรึกษาน้องพี่บ่
บ่กันน้องดาวคิดเอง
น้องดาวคิดเองเลย
แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ความคิดน้องดาวอยู่
เออ
เพราะว่าน้องดาวต้องตัดสินใจนะ
น้องไอ้นี่ก็นอนอยู่พี่ได้บ่
พอค่ำมาเพิ่นก็เมื่อ
อยู่บ้านใดเพิ่นอยู่บ้านนี่บ่
โดยเพิ่นอยู่ใกล้เฮือนไผทองครับ
โอ
โอ้้
อยู่บ้านนอนน้ำน้องดาวเลย พากันเช็ดกินข้าวตอนเช้าว่าตอนเที่ยงนี่
ทั้งน้องดาวกินแล้วยังแต่ทั้งเบาดำเพิ่นยังบ่ได้กิน
โอ้กินเด้อน้องเด้อบ่ต้องเกรงใจเด้อเอาแบบสบายเด้อ
แม่แม่แม่
เห็นชุมเอ้ยอ้ายมานี่แบบคือกันเองรถบ่ต้องไปนั่นเนาะบ่แสนเนาะ
เออ
บ่เกรงใจบ่กินข้าวกินน้ำให้กันเนาะ
โดย เออ เออมาตอนนี้ก็สิปั้นน้ำรู้จะปั้นเนาะ
เออหิวข้าว เออหิวข้าวว่ะ
มา มาแต่เช้า
เออ
มาแต่เช้า
มาแต่
เออ
บ่
เช้าเลย
เป็นจังไดคือว่ามาแต่เช้าลูกชายยอมขึ้นรถใหญ่นำบ่
เอ้า มื้อนี้น่ะทางแม่เพิ่นมาส่งเอง
โอ
โอ
บ่เสียอะไรก็อ้อกมาก็ออกมาพี่เลยสินะ
้ เออเพิ่น
บ่ได้กลับไปกลับมา
บัดมากับแม่บัดมาได้เนาะ
มาได้ครับให้พ่อมาผู้เดียวนี่ก็บ่มาอีกนะ
บ่มาอีกลูกชายเพิ่นน่ะ
คำว่าแม่นี่ไปทางไหนก็ได้ครับว่าไปกับแม่นะ
เออ
ต่างลำพิงเนาะลำพิงมาอยู่กับแม่ก็ได้พ่อก็ได้
ไปนำพ่อก็ได้อันนี้ไปนำแม่ก็ได้คือได้เบิดสอง
เออ เออ อันนี้ก็ไล่เป็นบางครั้งคราวเนาะแบบว่าเป็นบาง
เออ โอ
อย่างนะเพิ่นไปนำ
ข่อย
้
นะไปอยู่นำนะ
เห็น ข่อยว่าข่อยมาแต่เช้าแล้วไม่รถบ่แซนเอาลูกชายยอมขึ้นรถแล้วว้าว
ก็มาสั่งเครื่องให้เพิ่นก่อนแล้วก็บ่แซ่สิลงไปทางบ้านพุนซิมบัดนี้
โอ
โอ
นะเพราะ
้ ทา
้
ว่า
งนี้ก็อาจสิลงคือกันบ่จักนี่ก็
แม่นสิแล้วอันแล่นเวียกให้แล้วก่อนว่ามื้อวันอาทิตย์ว่าสิไปปักเซ
แม่น โอ้
ไปยัง
ว่าสิลงไปปักเซ
คือไปไกลแท้
ไปนั่นได้ไปแบบอันคือบ่เตียงไปนี่บ่
อันนั้นว่า บ่ว่าสิไปเยี่ยมมัน ไม่เฒ่าบ่เวนน่ะนะเพิ่น
โอ้
เพิ่นเป็นเบาหวานแต่บัดนี้อันบ่ขออนุญาตน้ำตีนเพิ่นน่ะนะมันซอดขึ้นมาเลยนะเบาหวานกิน
เมื่อวานเปื่อยเมื่อวานโอ
เบาหวานเปื่อย มันเป็น้แผลน้อยๆแหละบัดนี้มันลุกลามไปเลยบัดนี้คือว่าสิ
นั่นแหละครับเพิ่นเบาหวานเปื่อยเนาะ
ว่าสิถึงขั้นเฮาแบบตัดบ่ได้
โอ
ก็เลยว่าสิล้งไปเยี่ยมเพิ่นก่อนว่าซั่นนะ
ไปเยี่ยมเพิ่น
มื้อวันอาทิตย์
ต่างล้นต่างลงไปดิ่นไปเบิ่งแล้วก็ไป
อืม
โดย
เที่ยวเลยเนาะไปเบิ่ง
โดย
มีหยังกระทายบรรยากาศในทางพุ่นให้
สิเบิ่งก่อนยังบ่เคยไปจักเทื่ออยู่
เนาะ
คือกัน
ลงไปพุ่นกันนั่นอยู่แล้ว
ปักเซงบ่เห็นแต่คนเซ่น้องลาวเอ้ย
แต่คนซีดิ
เออ คนแท้สิล่มน่ะเนาะ
<laughs> น้องดาวได้เคยเห็นอยู่บ่ปักเซ่น่ะแต่คนเซ่ได้ซะ
เคย
<laughs> คนเซ่น่ะเคยเห็นอยู่เพิ่นน่ะ
ลงไปพุ่นกันนั่นอยู่
โอ
โดย้
คักๆแล้วนี่ก็เองได้บ่น้องนี่
โดยก่อย
มื้อนั้นก็พากันมาซอยเพิ่นอยู่ลำแถวลำไหลเนี่ยผูกให้กลัว
ก็เป็นบ่เจ้าน่ะ
คือผู้แล้วบ่รู้ผลงาน
ข่อยเห็นคือว่า อันว่าบล็อกกับปูนน่ะปูนต้องก้อนบล็อกบ่
ไปเบิ่งก็ผลงานกันเนาะ
ใช่เบิ่งดูผลงานเจ้าน่ะ
เฮ้ย
ชุดลายไม่ได้อยากเอาไว้ก่อนเนาะด่วนเป๊ะๆเนาะ
เออเบิ่งอยู่บนจอกนอกเนาะ ไอ
โอ้
ข่อยเห็นว่าแซนก็อายุ
ได้อยู่
เออ
ทำนี่เลย
แน่เบิ่งแน่เบิ่งมันเป็นจังได๋
มันคือแบบคือขึ้นลงเนาะ
มันก็
แต่ก็โอเคอยู่
มันบ่ได้เฮ็ดโดนเด้
เป็นมือสมัครดินเนาะ ช่วยกันไป
ช่วยเพิ่นว่าบ่ได้ โย่เนาะ ส่วนหลายแล้วมีแต่เอาปูนใส่บล็อกก่อนแล้วบัดตอนนี้ใส่น้ำหลังวะ มีแต่ลืมไปเลยอันนี้ว่า
สีมือน้องดาวก็โอเคอยู่เลยเนาะ โอเคโอเค
คือไปนำมันนั่นตลอด
แล้วลำพอสร้างก็เฮาก็จำเอาเนาะมาเฮ็ดเฮือนของเฮาเองเลยบัดนี้
แม่นที่แหละเพิ่นเฮ็ดแยกที่แหละเพิ่นสิได้เก่ง
แม่นน้องสิได้มีความรู้
ถ้าเพิ่นไปนำพ่อสร้างก็แม่นเก่งอยู่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปเพิ่นก็เกรงใจไปนำหั้นนะ
นี่เฮาคือเฮาตัดสินใจเองเฮาเลย
ใจเองเลย
ใจเองเนาะเฮ็ดแล้วก็
มีหยังก็แม่นมีหยังก็อยู่นำจิตของเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
ความคิดของเพิ่นมันก็จะได้เติบโตไปไวกว่านี้
แต่ว่าโอเคอยู่นะ
โอเคอยู่นี่ก็หรือว่าตรงอยู่นี่
ตัวนี้เด้อเนาะ
ได้ได้งามก็อยู่ที่น้องดาว
พากันก่อเป็นก้อนมื้อนั้นเนาะ เอาออก
เอาออกสองแถว สองก้อน
ก็สิเอาออกง่ายอยู่เลยเนาะ
น้องเอาออกบ่ดูน้องดา
เอาต้องเอาลูกหมูป่า
เอานี่
โอ้ลูกหมูปาดบ่
อันนี้นะเอาลูกหมูปาดออกบ่ มันแบบว่าเฮาเคาะออกเคาะออกบ่ได้บ่ได้บ่
แบบ
ย่านแบบมันลง
มันลง
โอ้
ต้องคอยเอาออก
ของจีคอยเจียออกเทื่อละบ่ได้บ่แสนแน่นเลย
ไหน
เนาะ
แน่
มาตอนเพิ่นว่าเพิ่นจะแข็งนี่ต้องที่ก็อยากล้มเนาะ
ถ้าเฮาอันนั้นเลยมันสิลงไปเบิดแผงเลย แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเฮาเอาเนี่ยมาเคาะเคาะกันมันสิบ่แตกตัวนี้ก็สิ
แต่ว่าซ้ำนี่น่ะพอดีเนาะน้องเนาะ
แม่น
ซ้ำนี่พอดีตั้งเลย
ดีเทคานอีกเนาะ
เพราะว่าคันเฮาเฮือนครัวเนาะคันเฮาสิแบบว่าแบบก่อนั่นหลายก็บ่ได้เนาะ
แม่น
ต้องได้ใส่น้ำ
สิทึบหลายก็ฮ้อนจัก
เอาเนาะ
ควันไฟสิไปจังไดเนาะ
ทางช่างแก้วเพิ่นก็แนะนำอยู่ว่าให้เฮ็ดแบบประตูเลื่อนคือเฮือนไม้จอนน่ะนะครับว่าเพื่อซื้อไม้ซื้อตอกมาบัดนี้เฮาก็
มันยากน้องเพิ่น
เฮาก็ต้องได้จ้างช่างเพิ่นอีกนะ
แม่น เอา
เฮาซื้อวงกบมา
วงกบมาซื้อบานมารถ
มันก็สิง่าย
กินรถน้องเอ้ยหิวเนาะเดี๋ยวบ่แซนก็สิเอาจักปั้นละหิวอยู่
เดี๋ยวน้ำจะปั้นอยู่แล้ว
สิ้นหมูน่ะเฮ็ดเองหั่นบ่ โอ้ ซื้อสิ้นหมูมาเป็นโลแล้วก็มักเอง
แล้วลูกสาวมื้อนี้บ่ได้นั่นบ่สมมุติ
ลูกสาวมื้อนี้คือว่าโอเคอยู่มื้อนี้
บ่ได้ปานใดมื้อนี้
โดย
เพิ่นก็สิเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ
แม่นมื้อนี้โอเคมื้อนี้
เริ่มไปเรื่อย
แต่ว่าน้องทั้งน้องบิวแล้วเนาะ
งอแงมื้อนี้
เพิ่นสิได้มาเพิ่นสิได้เข้ากันเกาะเอวบ่ลงเลย
ให้มื้อนี้เพิ่น
ทั้งไห้ทั้งยังออกอาการแฮงก็
แม่น
น้องปิงอีกมื้อนี้
เนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ลืมทางอันนู้นน่ะตะกี้น่ะก็คือกันนะ
เนาะ
มีอันเริ่มลงอีกแล้วอาทิตย์นี้ถือว่ายังบ่ได้ยินคำว่านุ่นบ่อยากไปโรงเรียนน่ะ ปีกายช่วงปีกายนี่นั่นตื่นมานี่มีแต่บ่อยากไป
นั่นได้ว่าบอกว่าต้องมีอยู่ต้องแข่งกันได้ว่ะ
เออ
เออแต่ว่าเอากันฝืนไปนะฝืนไปเบิ่ง
เออเขาก็ แม่น
แน่น้องดาวค่อยเฮ็ดค่อยไปได้อดาวเอ้ย
โดย
เฮ็ดมันก็งามกับเฮือนเฮาได้น้องเอ้ย
เออ
อันนี้เราเองเนาะ
สองคนเจ้าคอย
แม่นทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ซื้อเครื่องซื้อของมาเฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปน้องเอ้ย
นั่นไป
โดย
เนาะ บัด ไม่ถ้ามีโอกาสก็สิมาเบิ่งน้ำดิน
แต่สาบนี่น้องดาวเคยสาบอยู่บ่
โดยสามได้อยู่
อ๋อก็ได้แล้วเนาะ
ปูนชอบนึงนี่ใส่แห่ทรายจักรถ
สอบหนึ่งละทรายสอง
ทรายสอง
อันสาบนี่บ่
บ่แห่น่ะบ่ได้ใส่ได้เนาะ
บริษัท
เออถ้าเอ้ยผสมให้เอ้ยใส่แห่
บ่ได้ใส่แล้วสาบ มีแต่เฮาขึงทรายให้มันละเอียดนะเนาะ
โดย
อะไรครึ่งเนาะ
แม่น
ปูนสอบหนึ่งใส่ทรายสองรอบ
โดย
โอ้
ถ้าเฮาบ่ขึงมันก็สิเป็นก้อนเป็นหยังมันสาบมันก็สินั่น
ดีได้น้องเอ้ย บางทีพอสร้างเพิ่นก็เวียกหลายเนาะ พอสร้างมาเฮาบัดอยากเฮ็ดเฮือนเฮาแล้วเฮาต้องเฮาเฮ็ดไปได้ก็เฮ็ดเอา
ก็ ถือว่าไล่ไปนั่นเติบไปได้นี่ก็เนาะ
อันนี้ที่จริงเนี่ยเพิ่นก่ออันก่อนั้นมานี่น่ะมีแต่มื้อเดียวเองนะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะเพิ่นหยุดเด้หยุดมาเขา
แล้วก็นี้แหละมันสิมาซ่าตรงที่ว่าเฮาเทคานไว้นี่แหละ
เออ
บ่เข้าบ้านบ่เยี่ยมน่ะบ่
ครับ บานที่เขาได้มาหมดเลย
โอ้ไปน้องดาวพาเอื้อเลาะข้างหลังบ้านเลย
เขาเรียบร้อยแล้ว
ไผสมาเข้าน่ะ
ทั้งพอสั่ง
ทางชันแก้ว
โอ้
เรียบร้อยหมดเลยแล้วเขา
โอ้เข้าเรียบร้อยบ่ล่ะ
นี่เป็นลูกวิทย์แต่หมดเลย
แต่ลูกบิดบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้
มีลูกบิด
ลูกบิดใส่ประตูใหญ่นี่บ่น้องดาว
โดยลูกบิดก็มีแล้วเพราะว่ามันขึ้นมามันเป็นเครื่องเจาะมันเป็นเพิ่นลง
เลยยังมอเตอร์ไซค์
โดย
อ๋อ ใส่ลูกบิดแล้วก็ใส่หูกระต่ายน้ำพรมด้วยน้องเด้อ
โดย
เพราะว่าเฮาลูกบิดนี่คนเบ้าขอโทษคนแบบเชี่ยวชาญกับอะไร ไขประตูวิทย์นี่ มันกะ อยากง่ายกว่าอันเฮาใส่หูกระต่ายเฮาใส่กุญแจใหญ่ คักๆเลย ตูปงเยี่ยมสามปองก็งามอีกแบบนึงเนาะลาวเนาะ
โดย
ถ้าเฮาไปลงสีไม้น่ะสีไม้กับสีอันใด ทาเฮือนสีทาวงกลมนี่มันก็สีขึ้น
โดย
พอสร้างมาใส่ให้จักมือนี่
สองมื้อ
สองมือ
มื้อสองเก็บงาน
นี่แล้วสันบัดนี้ มีแต่ว่าประตูใหญ่ก็เฮาก็ใส่ลูกเกาะลูกกรเฮาบัดนี้ เครื่องไหนมันสำคัญเนาะเฮาก็มาเอาไปะ เบิ่ง นี่ก็เข้ามาทางเอ้ยขึ้นไปทางน้ำโพแวะดินน้ำน้องดาวก่อนหน่อยย่าน้องดาวไปอยู่เฮือน
โดย
<laughs> แต่ช่วงนี้อยู่เฮือนอยู่บ่คุมือเนาะ
โดยอยู่เพื่อนอยู่ช่วงนี้
อยู่เฮือนคุมือค่ะนะ นี่แหละ มีหมู่มาเฮ็ดนำ โอ้ นี่ช่องอันดาปงเยี่ยมบ่ อันช่องอันดาเฮือนครัวบ่
โดย ตัวนี้เป็นเฮือนครัว ตัวนี้
เป็นห้องน้ำ เลยแหละ สิเหลืออีกจักบอกเลยเนาะ เพราะว่าพุ่นอีกเนาะ สองกองอีก เพราะว่าเฮาใส่โป่งเยี่ยม เฮาก็สิประหยัดลงไปอีก
โดย
อาจสิเหลืออยู่ เพราะว่าสองห้องที่ว่าทางหน้าหั้น เฮาปล่อยโล่งเลยเด้อน้องลาวเนาะ
โดย ปล่อยโล่งเลย
มีแอร์ข้างล่าง มัน
เนาะ
เย็นแฮง
ไปซะปะ อันนี้ยังเหลือแต่ทรายบัดนี้เนาะ รอถ่าทางรถไถไผนี่นะ รถไถน้องดาวบ่ รถไถบ่าวดำนี่ โอ้ เราใส่ไม้มาให้ เวลาเมือก็ขับรถไถเมือบ่
โดย
เวลามาขับรถไถมา
โดย
ว้าว <laughs> รุ่นมาทำงานเอารถอันใดสี่ล้อมาคือกันเด้อ แสนเด้อเรากะ บ่แม่นธรรมดาอีก
เนาะ โอ้ย สายพานมันเป็นหนามอยู่บ่
โอ้ แบบว่าใส่ มีหยังไปเอาก็แม่นติดไปเลย เลย
ไปแล้วไปแก่เนาะ ได้
โอ้
รถของน้องเองเลย อันนั้นน้องดำบ่มีรถจักรบ่
เพิ่นบ่มี
โอ้ บ่มีรถจักร
นี่แหละสิอันรถคู่ใจอะ
แม่น รถจอดอยู่พุ่นเนาะ ป้าน้องดาวไปเอาขนมมาเอื้อยป้า ซื้อขนมมาแต่ว่าไอ้นั่น พอดีให้บ่าวแสนกับบ่าวทองมีคุยกันเรื่องหนุ่มบ่าวก่อน <laughs> ให้มันคุยกันเดินไปก่อนเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เรื่องเอาน้องดาว
ลองแบบว่าลองเจ็บ
ตั้งแต่เกิดเรื่องบ่กล้าจอดรถฝั่งนี้เลยล่ะเอ้ย
โดย
<laughs> เฮาได้เห็นเหตุนำกันเด้อเนาะ มื้อเนาะ
โดย เห็น
เห็นพร้อมกันเลย เลยบ่กล้าเลยบาดนี้ โอ้ รถบ่าวแสนกะจอดเถออยู่ วันนี้จอดมุมไผมุมมันเลย อ่ะ เอ้ย เอาขนมให้น้องดาวก่อนเด้อ อ่ะ เนาะ อ่ะ น้อง อ่ะ ไอ้สู้กันกินเด้อ โดย ขนมคุกกี้
โดย
<laughs> แต่ละมื้อพากันกินข้าวกับหยัง
มื้อกะทอดไข่ เทื่อก็ต้มหมี่ เพราะ
ทอดไข่ ต้มหมี่ ปิ้งหมู
โดย
หมูนี่ซื้อเองบ่ หรือว่าบ่าวแสนซื้อมา
บ่าวแสนมันซื้อมาให้ มาทางนอกเฮ็ดแห้งไว้
มันบ่มีตู้เย็นเนาะ
โดย
เอาต้องเฮ็ดแห้งไว้ นี่แหละน้องเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไปน้องดาวเอ้ย เฮาเฮ็ดไปบ่ต้องฟ้าวดอก เฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้มันงามเฮือนเฮาเองเนาะ ไปซั่น บัดนี้มีแต่ว่าทางสบุญก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบ่าวแสนเด้อ เนาะ โดย อ่ะ สบายดี โดย สบายดีเนาะ เข้ามาเยี่ยมมายามทางเฮือนน้องดาวมื้อนี้
โดย
ไป โอเค ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสบุญมาเยี่ยมมายามทางน้องดาวคือเก่าคือเดิม เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นกะก่อเฮือนเองเนาะ ระหว่างที่ว่าบ่มีงบค่าช่าง แต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นมีแต่งบซื้อเครื่องให้ทางน้องเพิ่น แต่ทางบ่แซงก็ได้ถามทางน้องว่าเฮ็ดได้บ่ น้องว่าเฮ็ดได้ ก็ได้ซื้อเครื่องมือเครื่องหยังมาให้ ให้น้องต่างให้น้องเป็นความรู้ของน้องไปเลย กะดีคือกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ กะน้องกะสิเวลาเฮ็ดนิดหน่อยๆ ก็บ่ต้องว่าจ้าง เฮาเฮ็ดเองเลยซี้นะเนาะ ก็เป็นผลดีของน้องดาวเพิ่น ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ทางสาวบุญเนาะ ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้ชดช่วยทางน้องดาวเข้ามาเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสู่สู่คน ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ชดช่วยเข้ามานี่ก็บ่แม่นเรื่องน้อยๆ เนาะ อ่ะ จั่งใดก็ทางเฮาก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี